สวัสดีครับ มาเจอกับผมนะครับที่นพนะครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูรถนะครับเป็น นิสสัน BlackEdition นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับเดี๋ยวไปชมรถพร้อมๆกันเลยนะครับ มาเลยครับมาชมรถไปพร้อมๆกันนะครับคันนี้ เป็น นิสสัน BlackEdition ปี ผลิตปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้ นะครับได้สวยเดิมนะครับรถยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถรุ่นนี้นะครับ แต่งสไตล์ดุๆเลยนะครับล้อแม็กอัลลอยสีดำนะครับมีสติกเกอร์คาดข้างให้อย่างสวยงามนะครับ ครับลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถรุ่นนี้ใช้งานอยู่นะครับก็แวะมาดูรถได้ที่นิสสันยูคาร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด นะครับ สำหรับคันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะครับหรือเครดิตปกติ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แปดสิบสี่ งวดนะครับ ไม่ต้องดาวน์ได้รถมือสองสภาพดีๆสวยๆใหม่ๆไปใช้เลยนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แปดสิบสี่งวด เดี๋ยวผมพาไปชมภายในนะครับ ครับเปิดโดยเซลแบงค์ มาดูเลขไมล์หน่อยนะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ หกหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาชมข้างในนะครับ อ่าครับสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เบาะสะอาดนะครับไม่ยุบนะครับ รถใช้งานน้อยนะครับ คอนโซลหน้า ไม่แตกไม่หักนะครับพวงมาลัยไม่ลอกนะครับไม่แตกไม่ลาย หก สปีดนะครับตัวนี้ Black Edition ปี สองพันสิบเก้า เป็นแคปนะครับมีช่องแอร์หลังด้วย หลังคาสะอาดนะครับ เจ้าของเดิมใช้รักษาดีนะครับคันนี้ ได้เดิมหมดทุกอย่างนะครับคันนี้ ผมพาไปชมห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันเลยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ ได้เดิมนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับ หน้าห้องเครื่องนะครับ คันนี้ได้เดิมมากนะครับ น็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับที่มองหารถรุ่นนี้ใช้อยู่นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด นะครับ นพที่ปรึกษาการขายนะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์เซลแบงค์เบอร์อย่างก็
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ
สามเก้าสาม
สาม เก้า สาม
หนึ่งเก้าศูนย์เก้าครับ
หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ เซลแบงค์นะครับ โอเคสำหรับนะครับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะให้ดูด้านท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เป็นศูนย์บริการรถยนต์มือสองของนิสสันยูคานะครับ ตั้งอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ